คนไข้อยากรู้ คุณหมออยากตอบ คุณหมอคะ อาการโรค RSV ต่างกับไข้หวัดใหญ่ยังไงคะ
โรคติดเชื้อ RSV นะคะ เป็นชื่อย่อมาจาก Respiratory Syncytial Virus นะคะ เป็นโรคติดเชื้อที่ระบาดเป็นประจำนะคะ แล้วก็พบบ่อยในเด็กเล็กนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นในเด็กน้อยกว่า 5 ปี แล้วก็ระบาดเป็นประจำในช่วงฤดูฝนและต้นฤดูหนาว อาการส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นด้วยเรื่องของการติดเชื้อที่ลงหลอดลมมากกว่า 50% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการจะต่างจากไข้หวัดใหญ่ คือนอกจากไข้สูงแล้วเนี่ยยังมีอาการไอรุนแรง มีเสมหะและน้ำมูกค่อนข้างมาก โรคนี้จะมีปริมาณเสมหะน้ำมูกค่อนข้างมากและค่อนข้างเหนียวกว่าโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ โดยเด็กอาจจะมีอาการไอรุนแรง ไอเป็นชุดๆ แล้วมีอาการอาเจียน เหนื่อย หรือหอบ หรือหายใจเป็นเสียงวีดนะคะ ถ้ามีอาการเข้าข่ายอย่างเงี้ยก็ควรจะรีบพามาตรวจพบแพทย์เพื่อประเมินอาการเลยนะคะ
สามารถติดตามสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube Line และ TikTok โรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์นะคะ